ไอ้บุญมา
เนี่ย
นาเพิ่นเอามาฝากแต่ภาคใต้เพิ่นไปเที่ยวมา
มันไปเที่ยวใต้มา
เออไปเที่ยวใต้มา เจ้าว่าคือบ่
หอย อะไรเนี่ยหอย
หอยเป่าฮื้อ
หอยเป๋าเฮือ
เออหอยเป่าฮื้อ
โอ้ ของแพงนี่
ข้องเพลงอ่ะเจ้าเจ้าว่าคือบ่
ดองซีอิ๊ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เจ้าว่าคือบ่
ที่กินได้บ่ล่ะก้อย
เอากลับเกมกลับเกม
กับแก้มบ่
อืมเอาเบิ่ง
อันนี้เขาให้เลี้ยงให้เขาอื่นลึดเลยคือไง
โอ้ยเร็วแต่เจ้าเอียด
บ่เอามานี่มานี่มานี่
เอ้ยเอากับเจ้า
มานี่มานี่
กลับเกมกลับเกม เอาเบิ่ง
คือปะ
เดี๋ยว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 
ปะโถ
เว้า
มันคือ
คือปะ
มันคือคักแท้
คือปะ
คือคัก
กินลงมานี่
โอ้ มันคือหุบหุบโปโปจังซั่น
เอาอันนี้มันตายแล้ว เอาเอาโอ้
เต็มปากเลยวะ
เออ
เป็นยังไง
มันแซ่บก็หอยอยู่บ้านอยู่
แม่นมาเสียบก็หอยอยู่บ้าน อยู่บ้าน โอ้แสดงว่าอยู่บ้านสัมผัสตลอด
อยู่อยู่
โอ้
อัน อัน อันนี้มันมันออกนุ่มๆเลยค่อยสิมแล้วล่ะ
อืม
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 นุ่มๆแต่ว่าอัน
แต่ว่าอยู่เฮียนนุ่มกว่านี้
คัน เออ
เอ
มันเป็นยังมันมันมันงุ้มหรือมันบาน
ออย่างเงี้ยหนุ่มคนนี้ มันงุ้มมือมันบานเลยอย่างเงี้ยน่ะ
บางเที่ยมันก็บาน บางเที่ยมันก็งุ่ม
เอา
เนี่ยมันสูเนาะ
ยามมันสัว
เอา เลียเบิ่งเด้สิมก่อนแตะๆก่อนเนาะ
อืม โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เรียบอะไรแล้ว
เต็มปาก